ไปเลยไปเลยไปแล้ว
ไปไปแน่นอนแล้วแน่นอนแล้วไทยแลนด์ไทยแลนด์ยิงบาทและ AIC
ไปแล้ว ใครจะมาก็มาไปเลยไปเลยไปเลย
2021ได้กับทีมบุรีรัมย์
ว้าว
ว้าว13 ล้าน
รีเวิร์สวีฟไว้
ว้า ว
โอ้โหมาว่ะ
โอ้ย
ได้จริงๆมา
ไม่ เฮ้ย
reverse sweep จริงๆคุณ
ไป ออดหมดเลย
โอ้
มา
ทำได้จริงๆว่ะ
ไม่ใส่แล้ว
โอ้ดีใจมาก ก็ดีใจอ่ะ โอ้ได้จริงๆว่ะ reverse sweep จริงๆว่ะ สุดยอดว่ะ โอ้ดีใจ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมทุกอย่างนะครับแล้วแบบ เขาทำได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเป็นปีของไทยครับกับ ROV Esport ในเกมนี้จริงๆฮะ
มันเป็นเกมที่ยากมากนะครับทุกคนเห็นอยู่แล้วมันยากมากครับ แต่ทำได้ครับพวกเขาทำได้ครับ